ใจ ฉันรู้ว่าเธอทำไมฉันมันไม่ใช่เพื่อนใคร ย้ำคิดย้ำจำอยากได้ยินซ้ำๆ เปิดเพลงแป๊บนะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา เตรียมตัวศัตรูเตรียมตัว
ขอตังเปิดไปเล่นหน่อยเฉย ไปเลย
ได้ปืนแล้ว
โอ้โห สวย เด็กปอกได้โลก้อนเฉยเลย
ขอบคุณนะ
Please don't say no
ขอของ หน่อย
I'm not ready Bed of the father. โอ้โห
พบศัตรูแล้ว
เจอใครวะเนี่ย
ขอบคุณนะ
เอ้า อะไรอะโทรศัพท์เป็นไรไม่ยินเสียงเกม
ขอของหน่อย
Team Wipeout.
เฮ้ยโทรศัพท์เป็นไรไม่ยินเสียงเกม
ขอบคุณนะ
เอ้ย เอาเฮ้ย เจอใครอ่ะเมื่อกี้ตัววีอ่ะ
ไปตรงนั้น
ท็อปแลนด์อ๋อ
ของอยู่นี่
I don't know more I'm crying God ที่ตัววีไม่มีไม่ได้ทำ มันได้เป็นคิดอะ ขอเขาไปสามรอบแล้วก็จะสมัครแต่ขี้เกียจ
ของหน่อย
<laughs>
Triple kill.
How to โบนะครับ โอ้ยไม่โดนหัวเลยอะไรวะเบื่อแล้ววะแม่งอัดตัวเลยมั้งอีไม่โดนหัวเลยสัตว์
Quadra kill.
ยิงกูเหรอ อ้าว I just woke up from a dream. You and I have to say goodbye.
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
คมมากน้อง
Dominating.
ร่วงแล้วเหรอ
ขอของหน่อย
เหมือนดาวเลยวะ นี่มันหลอก
พบศัตรูแล้ว
Unstoppable.
พบศัตรูแล้ว
Rampage.
เอ๊ะ กูทำอะไรของกูเนี่ยโอ้กูไม่เข้าใจตัวเองเลยวะ ไม่โคตรง่ายอ่ะคือมันน่ามันจะมาคนตายมากอ่ะ โอ้ย ยิงไม่โดน เออว่าไอ้เหี้ยเบื่อ เออเรื่องทีหนึ่งว่ะ โอ้โอ้ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย แบกใครไม่ไหวแล้วนี้ขอแบกตัวเองก่อนนะ The party was over.